เราต้องตัดแต่งที่แมลงกัดอะทิ้งหมดเลยให้เขาแตกยอดใหม่เนาะ กุหลาบอะ ลมพัดโชยโชยนะคะ เอาขากล้องดำดำออกได้ไหมมันเอาออกไม่ได้สิพี่วีเนี่ยมันมาบังนี่นี่นี่มันบัง มันต้องเอาออกไปทางไหนเหรอมันงัดออกบ่ได้เด้มัน ไม่รู้ มัน เอาจับหมุนก็ได้นี่จับหมุนหนีนี่โอ้น้าพี่วีเรานี่โง่จังเว้ย จับตรงนี้หมุนหาตัวนี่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  อุ้ยคนโง่นึกว่าตายหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยจับหาแตงหากับว่าเป็นซื้อบื้อหลายเนาะ เฮ้ยเรานี่ซื้อบื้ออะไรขนาดนั้น <laughs> ก็จับแต่งหาก็ได้เด้เนาะจับหมุนหาตี นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> นึกว่าคนโง่ไปหมดแล้ว ยังมีอยู่ <laughs> จับหานะคะ จับเอียงหานะไม่ให้เห็นขากล้อง <laughs> บิ๊กบิ๊กบิ๊ก <laughs> หัวเราะกักกักมาแล้วบิ๊ก ถ้าใกล้เวลาใกล้จะลงไลฟ์จะเจอน้องบิ๊กนะคะ <laughs> สัญลักษณ์คือเวลาเราจะลงไลฟ์บิ๊กจะโผล่มานะคะ <laughs> สวัสดีครับคุณยายนินจากน้องบิ๊กนอนนานะคะ นอนนาทุกวันไม่ยอมขึ้นบ้านนะ <laughs> งามบองามบอดอกไม้งามบอบิ๊กงามบอ ตั้งหัวข้อไปเล่นกับลูกๆเด็กๆนะ ฝนตกหำเด้แลนเขาโฮมเด้ เพราะตะแลนเขามากับเสาตกเด้ ก็เลยได้มาไล่อยู่ป่าดอกไม้เด้ ปกติจะอยู่กับน้องน้ำว้าเด้ <coughs> สวัสดีบิ๊ก ใครเป็นอะไรครับใจนิน <laughs> ไม่มีใครเป็นอะไร โง่นิดหน่อยเองไม่ได้โง่เยอะ <laughs> สวัสดีครับพี่วีบรรยากาศชื่นใจ สวัสดีครับยายบุญคนสวยๆดอกไม้สวยเหมือนคนปลูกเลยนั่นนั่นนั่น <laughs> ทำงานมาเหนื่อยๆมาดูดอกไม้มันก็สดชื่นนะพี่วีเนาะ เราปลูกสวนหย่อมปลูกดอกไม้ไว้ดูมันก็สดชื่นนะ ชมวิวสดชื่นได้นะคะ <laughs> สีชมพูสวยดีครับ ใช่ มีทุกสีเลยที่เนี่ย มีชมพู มีม่วง มีสีแดง โอ้ย ดอกว่าอันสีทิศสีแดงสดงามมากเด้ งามมาก อย่างงามเลยเด้ <laughs> พี่วีบอกให้เอากล้องขยับออกจากขากล้องได้ไหม มันบัง ขากล้องนั่นมันบัง ทีแรกเราทำไม่เป็นเราก็บอกมันเอาออกมาได้ มันบัง เราจับหมุนหน้าหมุนหลัง เออ มันหลีกกันได้นี่หว่า <laughs> มันสามารถขยับหลีกกันได้ สวัสดีจ้า น้องบิ๊ก จากยายบุญที่รักรักนะ จุ๊บจุ๊บนะคะ เราครบ 1 ชั่วโมงแล้วเด้ เราจะได้โบกมือลาแล้วนะคะ อากาศนี้ มันน่านอนนะคะ แต่เราจะปลูกต้นไม้ <laughs> ลมโชยมานะคะ เราจะโบกมือบายบายกันนะคะ ยายบุญขา น้องบิ๊ก พี่วี ขอบคุณพี่พวงแก้ว พี่สุรชัย สุรชัย FC น้องตุ๊กโปรตุเกสด้วยนะคะ แม่นมนะคะ ภาษาอังกฤษคือคุณปา มีใครอีกเนาะ น้องนบ น้องนบมาเป็นเพื่อน น้องนบมาก่อนเพื่อนเลยนะ น้องนบนี่จะมาถึงก่อนเพื่อนเลย มีน้องเล็กนลิชาด้วยนะคะ สีชมพูสวยครับ สวัสดีจ้าน้องบี กดไฮไลท์ไว้แน่ สวยสวยสวย